สวัสดีครับ ผมกนนท์วันนี้มานำเสนอเกมมินินะครับ หรือเรียกว่ามินิเกมรวมๆนะครับ ในเกมตัวนี้เขาจะมีมินิเกมอยู่ประมาณนะครับ ประมาณ สิบห้า มินิเกมเป็นอย่างน้อยนะ ผมก็ไม่ได้นับรายละเอียดสักเท่าไหร่ ก็ ดูจากยอดดาวน์โหลดแล้วก็น่าจะมีคนสนใจที่จะเล่นกันอยู่พอสมควรนะครับ โดยบางมินิเกมผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเล่นยังไงนะฮะ <laughs> เช่นมินิเกมกระโดดร่มเนี่ยมันเล่นยังไงเนาะ เอ่อแล้วก็มินิเกมสไลเดอร์นะครับ โดยตัวนี้เขาก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ก็คือหลายลักษณะ มีหลายหลายเวอร์ชันหลายเวอร์ชัน แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ด่านร้อยเชือกทำยังไง โดยตัวนี้เดี๋ยวก็จะออกเป็นตัวรวมนะครับ ตัวรวม ตอนแรกก็ทำไว้เป็นตัวแยกนะครับ เพราะว่าป้องกันเสียงมันแตกก็เลยแยกเอาไว้ แต่คิดว่าเดี๋ยวไปทำตัวรวมเอาละกันนะครับ เพราะว่า คลิปเรามันก็ไม่ค่อยจะได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเครื่องมัน ต่ำ ตอนนี้ปัญหาแบตเสื่อมก็หนักหน่วงพอสมควร <laughs> เสียบแบตทีบางทีมันก็ไม่ขึ้นแล้วลดแทน บ้าเจ้า หนูต้องรีบสะสมตังค์เพื่อให้ได้คอมซะแล้ว สงสัย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในคลิปนะครับ เกมนี้ก็สามารถที่จะเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าการเล่นออฟไลน์เนี่ยก็จะไม่ได้การบันทึกสถิตินะครับ สถิติก็จะถูกบันทึก เช่นเพื่อนสมัครเป็น Facebook ไว้เนี่ย สถิติเนี่ยถ้ามีเพื่อนของเพื่อนที่มี Facebook แล้วก็เล่นเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นสถิติที่เอาไว้แข่งกันได้ แล้วก็สถิติ record นะครับของระดับโลกผมเข้าใจว่างั้นนะครับ คนที่เล่นทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีอยู่ในแต่ละเกมด้วยนะครับ เป็นต้นนะ เป็นต้น โอเค เดี๋ยวจะเข้าเกมนะครับ โดยการเข้าเกมเนี่ยก็ ไม่ยากอะไร <coughs> อันนี้ผมเปิดเกมทิ้งไว้เหรอเนี่ย เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันเสียงแตกเพราะว่าถ้าเปิดเกมทิ้งไว้มันค้างแน่เลย อ่ะโดยเมื่อเข้ามาได้ในในเกมแล้วเนี่ยเขาก็จะมี มีซาวเสียง เดี๋ยวผมขอ เปิดเสียงเขาสักหน่อย ก็น่าจะพอได้นะครับคลอๆนะครับ ก็หวังว่าคงจะ มันจะมีเสียงประกอบ ในแต่ละด่านเนี่ยเขาจะมีหนึ่งด่านสองด่าน อันนี้อันนี้ไม่ใช่ด่าน อันนี้เอาไว้ดูค่าแต้มที่ไว้ชนกันหนึ่งสอง สามสี่ห้ามีห้าด่านนะครับห้าด่าน อ้าวไปไหนล่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า รอดไหมไม่รอด สรุปคือยังไงเนี่ย อันนี้เป็นมินิระหว่างนะครับโบนัสนะครับเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับเดี๋ยวผมจะถอย อ่ะผมจะมาเริ่มด่านแรกนะครับ ด่านแรกจะเป็นด่านนี้นะครับ โดยจะเล่นให้ดูแล้วก็จะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมเล่นไม่เก่ง แล้วก็เกมนี้มีทั้งระบบสัมผัสหน้าจอนะครับแล้วก็ระบบการเขาเรียกว่าอะไร การเอียงแท็บเล็ตซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกัน อันนี้กระโดด กดที่หน้าจอเขาก็กระโดดนะครับ ข้ามฝั่งนะครับข้ามฝั่งไม่ยาก ก็ตอนเริ่มแรกเนี่ยก็จะง่ายอยู่นะครับ อันนี้ก็ จับป้า สองนิ้วนะครับ อันนี้ก็จับที่ขวานนะครับแล้วก็พยายามลากจากที่ขวานนะมาที่ต้นไม้ในจังหวะที่เขาอยู่ที่สีเหลือง บะเจ้าไม่ทันนะเมื่อกี้ช้าไปหน่อย อันนี้ก็กระโดดนะครับที่มาที่จุดสีเหลืองนะครับกระโดด จิ้มที่มีหนอน กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดเอา ต้องกระโดดตรงหัวจระเข้นะครับ จังหวะที่เข้ากรอบสีขาวนะกดนะครับ ในจังหวะที่วงสีเหลืองนะครับขยับเข้ามาที่กรอบสีขาวนะกดจังหวะนั้นนะครับถ้ากดเร็วไปกดช้าไปนะครับ ก็จะผิดพลาดนะครับ ไอ้ยะ ตาย ระดับหนึ่งก็ผ่านนะครับไม่ยากถ้าเราต่อ Wi-Fi ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาครับถ้าเราไม่ดูแล้วกดนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นต่อเราก็กดคำสั่งแรกนะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นต่อเราก็กดที่คำสั่งสองนะครับแล้วก็จะมี record ของเราแล้วก็ record ของคนอื่นนะครับนี่นะครับเป็นเกณฑ์นะครับอ่าผมจะไปที่อื่น อันนี้ผมไม่ไปนะครับอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับอย่างที่บอกนะ ผมจะมาที่นี่นะครับ อันนี้ด่านโบนัสนะครับ <coughs> กดเพื่อหลบ <coughs> เพื่อหลบคุณยายนะครับ อันนี้ผมไม่เข้าใจมันเล่นยังไงดี เฮ้ วิ่งมาตัดริบบิ้นนะครับ กดสองนิ้วนะครับ เอ่อ นิ้วชี้กับนิ้วกลางน่าจะเร็วฮะ กระโดด อันนี้หลบนะครับ หลบหลาวนะ ไม่ยากนะครับ ส่งไดนาไมต์ ไอ้ยะ เอ๊ะ ปกติมันผ่านนะ ถ้าทำเส้นปะหมดนะ มันผ่านนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้หมุนหน้าจอ เออ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ต้องหมุนในลักษณะไหนนะ ถึงจะ ถึงจะ ถึงจะขึ้นแถบดีนะครับ เอ้ย อีกสักรอบสิ เอ๊ะ ไม่เข้าใจ เคยผ่านนะครับ เคยผ่าน ทำเส้นปะให้หมดนะฮะ มันก็ผ่านนะครับ <laughs> ไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ อันนี้เอียงแท็บเล็ตนะครับ เอียงให้ฝืนกับตรงข้ามนะครับ ตรงข้าม L โอเค ได้ โชว์ความ โชว์ความ จาก ชีวิต โอ้โห ชีวิต เล่นไม่เก่งนะครับ โอเคผ่านครับด่านนี้ที่ผมไม่เข้าใจด่านนี้ก็น่าจะเป็นการการ เอ่อข้าม ข้ามถ่อยาวนะข้ามสิ่งก่อสร้างเอ่อถ่อยาวนะผมไม่เข้าใจทำไง ไอ้ที่เหลือก็พอจะเข้าใจนะครับพอจะเข้าใจ อันนี้ดู record หรือว่าอันดับนะครับอันนี้ผมก็ผ่านนะผมไม่ได้ติดอันดับเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้มาดูด่านต่อไป ได้ถึงสิบนะครับก็จะผ่านไม่ยากนะตัวนี้ อันนี้หลบระเบิดนะครับโดยการเอียงแท็บเล็ตนะ ยิงแรกๆก็มีแค่สองอันนะยิ่งถ้าคุณเล่นไปเยอะๆหลังๆนี่ก็จะมีหลายลูกนะครับ มีแชะเซลฟี่ด้วย กระโดด อ่ะ บะเจ้าแล้วว่าพ้นแล้วนะ แอล วิ่งหนีว่ายน้ำหนีปลาปิรินยา อันนี้ก็เอียงครับเด็ดนะครับเอียง เอา เอ๊ อีกสักรอบสิ อันนี้ช่วยเด็กนะครับ ดึงเข้ามาให้อยู่ตรงกลางให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ไป โดยจิ้มที่เด็กที่อยู่ในสายตาอย่าให้เขาออกนอกสายตานะครับ โดยการเดินแต่ละก้าวเนี่ยให้ให้จิ้มค้างไว้ด้วยนะครับถ้าคุณไม่จิ้มค้างไว้เนี่ยเขาจะลื่นนะครับเหมือนกับว่าคนแก่เดินนะครับ ส่วนด่านนี้ก็ไม่ไม่ยากอะไรนี่ก็หลบนะหลบระเบิดเอ้ยเอ้ย อีกลูกเปล่า อ๋อ มันยากตรงไหนเนี่ย บ้า เอาเอา <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย พอละไม่ไหว นะครับ ด่านนี้ก็จบนะฮะจะประมาณนี้นะครับ ไอ้ด่านนี้ที่ไม่เข้าใจก็ไม่มีนะครับก็เข้าใจหมดก็ตรงขี่ลงมาเนี่ยให้เอียงแท็บเล็ตนะ ฝืนไปตรงข้ามกับที่มันจมไปเมื่อกี้หัวจมก็ต้องเอียงมาทางขวานะครับเอียงทางขวาเดี๋ยวจะไปด่านต่อไป ไอ้นี่ผมไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่เข้าใจ เดี๋ยวให้รีบเก็บแท็บเล็ตไอ้ให้รีบเก็บมือถือ แม่กระโดดค้างยาวขนาดนั้นเหรอ ต่อเชือกไว้ที่จำนะฮะมันขาด อันนี้มงหัว ปะแหมหัวเหล็กหัวเหล็ก ไอ้นี่ไม่เข้าใจครับ เอียงแท็บเล็ตเหรอ อันนี้เอียงแท็บเล็ตนะครับซ้ายฝา อันนี้ไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ เออไม่เข้าใจอันนี้งง อะ น่าจะเป็นการเอียงแท็บเล็ตให้ไปใกล้ๆกับธงให้ใกล้กับกระเป๋านะครับ จังหวะหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เขามาลงมาต่ำเงี้ย เดี๋ยวจะลองเล่นสักทีนึงเดี๋ยวจะมี เอียงเอียงป้ายป้าย มันก็ไม่สวมนะ มันทำไงอ่ะ ไม่เข้าใจฮะไอ้ตัวนี้ งง อันนี้เอียงแท็บเล็ตป่ะขึ้น อ่ะใช่ใช่ลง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 เอาเวรกรรม <laughs> ไอ้ขึ้นเนี่ยเหมือนจะเอียงใช่นะแต่ลงนี่มันไม่ลงฮะ ไม่เข้าใจแฮะ อ่ะผ่านแล้วกันเมื่อไม่เข้าใจก็ <laughs> ง่ายนะง่าย เอออันนี้ไม่เข้าไปที่ดูนะครับอันนี้เป็นด่านรวมนะครับเขาจะรวมรวมการละเล่นไม้คุณมาทั้งหมด หนึ่งครั้งคุณต้องใช้คูปองนะครับคูปองหนึ่งใบคูปองนี่มีโอกาสเด้งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะมันไม่มีเวลาบอกนะผมต้องซื้ออย่างเดียว เดี๋ยวจะมีซื้อซื้ออย่างเดียวนะไม่มี ไม่มีเวลาบอกว่าให้เด้งไม่เด้งนะครับ เราจะไปด่านสุดท้ายนะครับด่านสุดท้าย อันนี้ประมาณว่าให้จิ้มตัวที่มันหนีบนะอะไรมันหนีบอยู่ก็จิ้มตัวนั้นนะมันก็จะหดไปนะครับ เช่นหนีบเท้าก็จิ้มเท้าหนีบมือก็จิ้มมืออะไรอย่างนี้ครับ เอาละอันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับ U record U R U bad อะไรเนี่ย record ใช่เหรอถึงเหรอพันหกอ่ะ พอถึง แต่ของเขาเท่าไหร่ หมื่นนะครับหมื่นไม่รู้คุณเล่นอะไรกันกัน คุณเล่นกันยังไงเนี่ย มาดู เออ แหมสมควรแล้วที่ไม่ผ่าน แต่แรกๆก็ง่ายนะครับสิ่งก็สิ่งกีดขวางเขาน้อยนะเดี๋ยวพอหลังๆนะครับถ้าคนเล่นไปเยอะๆเนี่ยสิ่งกีดขวางก็จะเยอะนะครับ อันนี้ก็ต่อมาแล้วยืนเฉยๆนะอย่าไปกดนะครับแค่นั้นนะ <laughs> อยากกินของหวานนะแท่งสีแดงขาวนั่นน่าจะเป็นของหวานนะครับ ปิดหน้าต่างให้ครบนะครับแค่นี้เอง ทำความสะอาดให้ครบนะครับก็ผ่าน อันนี้วาดหน้าจอนะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะยาวๆนะมันก็ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอ้โห <laughs> เวลาก็ลดลงนะครับเวลาจะเร็วขึ้นนะครับเห็นข้างบนนะแท็บ มันยากตรงไหนเนี่ย ไอ้ยา โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เป็นมินิเกมที่ที่เอาไว้เล่นคลายเครียดได้แล้วก็ สามารถที่จะเล่นแบบออฟไลน์ได้นะครับแต่ว่า record คุณก็จะไม่ได้ได้บันทึกนะครับถ้าเล่นเพื่อสนุกก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับหลายเวอร์ชันนะครับเดี๋ยวก็ ถ้า ว่างหรือว่ายังไงก็จะลองไปเปิดเอาเวอร์ชันอื่นมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและติดตามนะก็ขอออกตัวไว้ว่า เครื่องผมมันก็ไม่แรงมันก็ทำได้เท่านี้นะครับ คนอื่นเขาทำได้มันก็หนึ่งคือโทรศัพท์เขาแรงนะครับสองเขาเชื่อมต่อกับคอมนะคือมันจะมีสาย เอช อี วี หรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้นะครับ คือเชื่อมต่อคอมก็เล่นกับคอมได้ แล้วก็ใช้คอมในการบันทึกภาพแทนนะครับ อันนี้ผมใช้แอปบันทึกภาพผ่านแท็บเล็ตโดยตรงนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตก็เป็นแท็บเล็ตคุณภาพต่ำก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณครับเพื่อนที่รับชมและติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะติดตามผมด้วยเหตุใด ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ